สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ทำการจัดส่งโรตารี่ เอฟ ที อาร์ สองสี่เจ็ดสองนะครับให้กับคุณแม่หนูเปาปะนะภูเตนะครับตำบลภูสันตลัดอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับโรตารี่ เอฟ ที อาร์ สองสี่เจ็ดสองนะครับตัวนี้ใส่กับรถไถคูโบต้ารุ่น เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับ วันนี้เป็นรุ่น เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับรุ่นใหญ่นะครับ นะครับโรตารี่ของเรานะครับ ข้อดีนะครับทำอาจารบีให้นะครับใส่น้ำมันเกียร์ น้ำมัน เฟืองท้ายมาให้เลยนะครับอัจระบีได้ใส่น้ำมันได้นะครับขาสกีปรับตั้งได้สี่ระดับ นะครับรับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัท นะครับ ท่านใดนะครับสนใจสินค้านะครับโทรสอบถามได้ เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ผมพาดูโดยรอบนะครับ ที่สำคัญนะครับ ท่านใดนะครับ จะซื้อโรตารี่นะครับเงินไม่พอนะครับ สามารถนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ เอาเบอร์โทรผมให้กับสาขาได้เลยนะครับแล้วเขาจะโทรหาผมเองนะครับ สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับตัวนี้เป็นการจัดไฟแนนซ์นะครับ ที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับสาขาบรบือจังหวัดมหาสารคาม จัดไฟแนนซ์ประมาณ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับได้ของนะครับเราก็จัดส่งให้ถึงที่นะครับ ใบโรตารี่หนาเจ็ดมิลนะครับหนาพิเศษ นะครับจากทางบริษัทฟาร์มเทค ตัวตั้งโซ่อัตโนมัติไม่มี ท่านใดเห็นคลิปนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้หน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราทำคลิปต่อไป นะครับ ผมพาดูโรตารี่โดยรอบนะครับ ตัวแถมของเราก็เหมือนเดิมนะครับ สลัก สลักแถมยอยแถม น้ำมันเติมมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ ซื้อไปใช้ได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม นะครับ เอาดูโดยรอบนะครับ เอ็ม แปดห้า นะครับใครมีรถไถรุ่นนี้อยู่นะครับ ตัดสินใจได้เลยนะครับของเราใส่ได้นะครับ หัวเกียร์เป็นระบบหัวเกียร์ใหญ่นะครับระบบ ระบบเฟืองเฉียงนะครับลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัสได้ดีนะครับ ใบมีดหนาครับคุณพ่อบอกใบมีดหนาดีครับ ผมขอสัมภาษณ์คุณพี่ สินเชื่อศักยามนะครับว่าได้ครับ เราจัดไฟแนนซ์นี่จัดได้จริงเนาะ
จัดได้จริงครับพี่
จัดได้จริงทุกสาขาทั่วประเทศเนาะ
ครับผม ทุกสาขาทั่วประเทศครับที่เป็นของศักดิ์สยามเลยครับ
สาขาทั่วประเทศ ครับพี่แนะนำเลยครับพี่ว่าจะต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างครับถือไม้ก็ได้ครับ
หลักฐานที่ใช้กับศักดิ์สยามนะครับ ก็จะเป็น อ่ามายื่นเอกสารก่อนนะครับ ตรวจเช็คเครดิต ก็มีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเข้ามายื่นเช็คเครดิตได้เลยครับผม ส่วนเอกสารก็จะเป็นอ่าทะเบียนการเกษตรนะครับพี่ครับผมแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเบอร์โทรร้านแล้วก็ติดต่อกับร้านนะครับ ครับผมอ่าตรวจสอบข้อมูลผ่านก็ออกได้เลยครับเดี๋ยวนี้ได้เลย
ภายในภายในไม่เกินกี่วันครับถ้าเกิดถ้าเกิดลูกค้าลูกค้าผ่านแล้วเช็คผ่านไม่เกินกี่วันครับ
ก็ประมาณสามถึงเจ็ดวันได้เลยครับพี่ครับผมจะมีในการตรวจสอบข้อมูลลูกค้าด้วยครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณพี่เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับครับขอสัมภาษณ์คุณแม่หน่อยครับว่า ไปจัดไฟแนนซ์ที่สินเชื่อศักดิ์สยามสาขาบรบือ ใช้เวลากี่วันครับ
เจ็ดวันจ้ะ
ไม่เกินเจ็ดวันเนาะ
จ้ะ
ครับ ไอ้ดูได้เบอร์โทรมาจากช่องทางไหนครับ
YouTube จ้ะ
ทาง YouTube เนาะ
จ้ะ
ครับคุณแม่ดูใน YouTube แล้วก็สนใจก็เลยโทรสั่งเนาะ
จ้ะ
สั่งก็ ไอทางเราบริการเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ
บริการดี
จ้ะ
ครับแนะนำดี
จ้ะ
ครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจคุณแม่ก็จะแนะนำต่อไปอีกเนาะ
จ้ะ
ครับให้เรามาส่งเนาะเพราะเราบริการดี
จ้ะ จ้ะ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ผมขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ